ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์ Kendo ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง วี ไอ พี หรือที่ติดตาม วี ไอ พี ของอาจารย์นะครับ เมื่อคืนก็ให้เซบีย่าชนะ สองศูนย์ กินเต็มกันอีกแล้วนะครับ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้กินกันแบบยาวๆไปเลยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์นะครับ ที่ วี ไอ พี ก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ ใครที่ add มาแล้วก็ช่วยทักมาด้วยนะครับ บางคน add มาก็ไม่ได้ทักอะไรอาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับ หรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็ add friend กันไปที่ Kendokoty ได้เลยครับ หรือใครอยากติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลให้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลผม อาจารย์ Kendo ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโรปาลีก วันนี้ สองคู่ สองตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นศึกฟุตบอลยูโรปาลีก คู่ระหว่างอาร์เซนอลจากอังกฤษพบกับโอลิมเปียกอสจากกรีซ ไปดูฟอร์มการแข่งขันของทั้งคู่ครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโอลิมเปียกอส ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก ห้า นัดนะครับ อ่า มีอาเซ แพ้โอลิมเปียกอส สองสาม โอลิมเปียกอสแพ้อาเซ ศูนย์สาม โอลิมเปียกอสแพ้อาเซ ศูนย์หนึ่ง อาเซแพ้โอลิมเปียกอส ศูนย์หนึ่ง และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นโอลิมเปียกอสแพ้อาเซ หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านอาร์เซนอลผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อ่า ก่อนหน้านี้ฟอร์มดูมีแผ่วๆไปบ้างนะครับ แต่มาช่วงหลังๆ ฟอร์มดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว เพราะ ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ และยังเก็บชัยได้ถึง สี่ เกมด้วยกัน และนัดแรกที่เจอกันก็บุกไปชนะมาได้ก่อนแล้ว สามต่อหนึ่ง วันนี้น่าจะเล่นสบายขึ้นเยอะแล้วครับ สำหรับเจ้าบ้าน ส่วนทีมเยือนโอลิมเปียกอสผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นยังดูว่าไม่ถึงกับโดดเด่นอะไรมากนักนะครับ เพราะเกม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้เพียง สาม นัดเท่านั้น และเกมนี้เกมที่แล้วนะครับ ก็เปิดบ้านแพ้มาก่อนด้วยนะครับ สามต่อหนึ่ง วันนี้ต้องออกมาเยือนอาร์เซนอลบ้าง ที่ว่าฟอร์มดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ จึงดูว่าเหนื่อยแน่ๆครับสำหรับทีมเยือนวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้อาร์เซนอลเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบสิบ ลูกควบลูกครึ่งลบเก้าห้านะครับ ต่อกับเสียน้ำเก้าเจ็ด ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่ออาร์เซนอลไปดีกว่าครับ วันนี้ด้วยชื่อชั้นและศักยภาพทีมโดยรวมบวกกับฟอร์มของอาร์เซนอลอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ช่วงนี้จึงน่าจะเปิดบ้านย้ำแค้นไปได้อีกรอบแน่ๆครับ อาจารย์มองว่า หนึ่ง เม็ดคิดว่ามีแน่ๆครับ ต่อไปรุ่นเม็ดสองเม็ดสามสบายกว่ากันเยอะนะครับ ถ้าได้เร็ววันนี้ไหลแน่นอนครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับ คู่นี้ สำหรับคู่ที่สองวันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่าง เอ ซี มิลานจากอิตาลี พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษครับ ไปดูฟอร์มการแข่งขันของทั้งคู่ครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของ เอ ซี มิลาน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแมนยู ชนะ สอง เสมอ สาม ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาย้อนไปดูสัก ห้า นัดครับ เป็นมิลานแพ้อาร์ อาร์แมนยู สองสาม แมนยูชนะมิลาน สี่ศูนย์ เอ ซี มิลานเสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง แมนยูเสมอ เอ ซี มิลาน สองสอง และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นแมนยูเปิดบ้านเสมอ เอ ซี มิลานไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้าน เอ ซี มิลานผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น มองดูในภาพรวมๆ ฟอร์มของพวกเขานั้นดูจะแผ่วๆลงไปบ้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าบอลถ้วยนี้ในนัดแรกที่พบกัน พวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลย ด้วยการบุกไปยันเสมอบาแบบมีสกอร์นะครับ หนึ่งหนึ่ง วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนทีมเยือนแมนยูผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกเลยว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเท่าไหร่นักนะครับ สิบ เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น เก็บชัยได้แค่เพียง สี่ เกมเท่านั้น และหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แถมนัดที่แล้วก็เปิดบ้านทำได้แค่เสมอมา หนึ่งหนึ่ง ด้วย วันนี้ต้องบุกมาเยือนบ้าง ดูแล้วก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับเกมวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แมนยูเป็นต่อ ปอปอนะครับ ปอบวกเก้าสิบสองต่อกับเสียน้ำเก้าสิบ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลอง เอ ซี มิลานไปดีกว่าครับ วันนี้ แมนยูวันนี้ยังไงก็ต้องเปิดเปิดเกมบุกนะครับ ใส่แน่ๆ ซึ่งดูแล้วเข้าทางฝั่งเจ้าบ้านที่ถนัดตั้งรับและรอสวนกลับอยู่แล้วนะครับ บอลแบบนี้ดูว่าเป็นบอลสามหน้าครับ โอกาสเสมอกันอีกก็เป็นไปได้มากนะครับ จึงดูแล้วให้หน้าลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ สรุปผลสองตัววันนี้ครับ ที่อาจารย์ให้ครับ ก็คือ ให้ต่ออาร์เซนอลและให้ลอง เอ ซี มิลานไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์ ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มของอาจารย์กันแบบฟรีๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วงนี้รับจำนวนจำกัดนะครับ แอดกันเข้ามาแล้วก็ทักอาจารย์บอกด้วยนะครับ บางทีแอดกันมาแล้วไม่ได้พูดอะไรอาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ